สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE CookieRun ครับ วันนี้เรามาเก็บเหรียญให้ได้ หนึ่งแสน เหรียญกันดีกว่าด้วย combo ของคุกกี้รสเลมอนแล้วก็เพชรตาช่างเหรียญกันครับ เดี๋ยวเราจัดการกันเลยดีกว่าครับ ว่าผมเนี่ยจะสามารถเก็บ หนึ่งแสน เหรียญได้ออกมาแจ่มๆได้หรือเปล่า ด้วยเซตสมบัติที่ผมมีนั้นก็ค่อนข้างจะโกงเลยทีเดียว โดยการใช้กระถางเวทมนต์โบราณ สาม กระถางด้วยกัน อืม เพื่อนๆเห็นแล้วก็หนาวแล้วครับว่าใครจะมีสมบัติแบบนี้ โอ้โห ผมนี่ก็ยอมวิวัฒน์สามกระถางมาเพื่อเก็บเหรียญโชว์เพื่อนๆกันเลยครับ ก็เจ้าคุกกี้รสเลมอนเนี่ยก็จะเห็นว่าสร้างแต้มได้หนักหน่วงมากๆจากเกราะสายฟ้าของมันเนี่ยแหละครับ เจ้าเกราะสายฟ้าเนี่ยจะช่วยเพิ่มแต้มเยลลี่ทุกชนิดให้กับคุกกี้รสเลมอนเราเนี่ยเก็บแต้มได้หนักหน่วงมากๆนะก็จัดการเพิ่มเยลลี่ทุกชนิด เก้าร้อยเจ็ดสิบ คะแนนเลยนะครับ แถมเจ้าเหรียญที่ กระถางเวทมนต์นั้นเสกออกมาครับ ก็เป็น เรียกว่าเป็นเยลลี่ทุกชนิดอีกหนึ่งแบบเลยทีเดียว ก็เรียกว่าการเพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดเนี่ย เก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยบวกทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่แค่เพียงเยลลี่หมีเยลลี่ปกติ อืม ไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เราเก็บไปหนึ่งชิ้นเนี่ย ก็บวก เก้าร้อยเจ็ดสิบ ไปทั้งนั้น <laughs> มันทำให้เจ้าเนี่ยแหละครับ มีแต้มมหาศาลมากพอที่จะเปลี่ยนเป็นเหรียญได้ทุกๆ สี่ วินาทีนั่นเอง เนี่ยแหละครับ จะสร้างเหรียญก็ต้องการ สามแสน คะแนนครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นเหรียญ หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญครับ เปลี่ยนกันรัวๆขนาดนี้ มันก็เลยได้เหรียญออกมาเยอะนั่นเอง และที่สำคัญก็คือ อ่า เจ้าคุกกี้รสเลมอนเนี่ย ถ้า อยู่ในสภาพแม่เหล็กแบบนี้ครับ มันจะมีพลังงานลดช้าลงด้วยนะ โอ้โห เป็นความลับเลย เจ้านี่ก็จะวิ่งได้ไกลขึ้นครับ จากการเก็บแต้มได้รัวกว่านั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าคุกกี้รสเลมอนเนี่ย ไม่ชนสิ่งกีดขวางอะไรเลย มันมีลุ้นครับที่จะ วิ่งไปเรื่อยๆจนถึง Bonus Time ที่ด่าน สิบเอ็ด นั่นเอง อ่า ตัวอักษรที่เรียงรายเป็นคำว่า Bonus Time ครับ ไปถึงตรงนั้นพอดีเนี่ย เราจะมีพลังงานริบหรี่แล้วแหละ เราก็จะได้ขึ้น Bonus Time โหมดมียักษ์นั่นเอง ไปลุ้นกันดูดีกว่าครับว่ารอบนี้เราจะมีดวงไหม ซึ่งดวงที่ดีนั้นก็ต้องพึ่งกับ การขึ้น Bonus Time นี่แหละครับ เจ้าคุกกี้รสเลมอนถ้าขึ้น Bonus Time อ่า หมดลูกไฟได้ อ่า หมดลูกไฟครับ และเก็บลูกไฟชิ้นสุดท้ายก่อนจะจบ Bonus Time และลงมาด้วยความเร็วแสงนั้นก็จะช่วยให้ อ่า ได้ ระยะทางที่วิ่งไปไกลขึ้น อืม เฉียดเฉียดกับการเก็บ อ่า ตัวอักษร Bonus Time นั่นแหละครับ ที่จะเฉียดกันมากๆ เพราะว่าผมเนี่ย ถ้าดวงไม่ดีครับ ก็จะตายอยู่หน้าคำว่า Bonus Time นั่นแหละครับ อีกนิดเดียวจะถึงอยู่แล้ว โอ้โห ดันร่วงซะก่อน แหม เป็นไรที่น่าผิดหวังครับ ก็ถ้าร่วงไปก่อนเนี่ย ก็แต้ม แต้มก็หด หดไป หลายพันอยู่ครับ อ่า เรียกว่า ก็ทำให้ไม่ถึงแสนนั่นเอง ก็เล่นกันหนุกๆขำๆแล้วกันครับ ถ้าดวงดีเราก็จะได้แสนนั่นเอง โอ้โห จัดการเลย แล้วก็ขณะที่เจ้าเลมอนวิ่งด้วยความเร็วแสงครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันปล่อยสายฟ้าออกมาด้านหน้าครับ ทำลายสิ่งกีดขวางครับ เจ้าการคะแนนจากการทำลายสิ่งกีดขวางด้วยสายฟ้าเนี่ยก็จะได้คะแนนการทำลายชิ้นละ หนึ่งหมื่น คะแนนเลยทีเดียว ว้าวว้าวเนี่ยแหละครับ เป็นแต้มมหาศาลจากคุกกี้รสเลมอนที่สามารถช่วยให้ตาชั่งเหรียญมีแต้มมากพอจะเปลี่ยนเป็นเหรียญได้ต่อเนื่องรัวๆนั่นเอง อืม ซึ่งเนี่ยแหละครับ มันก็เริ่มร่อยหรอแล้ว <laughs> หาอีกสัก bonus time ไหมนี่เราขอเติมแต้มหน่อยเถอะ เรียกว่าแต้มไม่พอกินแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โห กินจุเหลือเกิน สามแสน คะแนนทุกๆสี่วินาทีเปลี่ยนปั๊บปั๊บปั๊บเกลี้ยงเลยครับ เกราะสายฟ้าเพิ่มคะแนนเยลลี่อย่างเดียวเอาไม่อยู่ครับ สายฟ้าทำลายก็เอาไม่อยู่ครับ เราต้องหาแต้มเพิ่มครับ โดยการใช้ดวงนิดนึง ตัวอักษรจ๋าในด่านเนี่ยมากันให้เจ้าเลมอนผมหน่อยครับ มากันให้เจ้าเลมอนผมได้ขึ้น bonus time หมดลูกไฟหน่อย ไหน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 กำลังหายังใจจดใจจ่อครับ ต้องการอีกสามตัวอักษรครับ จะมีดวงกับเขาไหมเนี่ย โอ้ ยังไงยังไง ขอดวงเธอหน่อย ดวงอยู่ไหน มาหน่อยมาหน่อย มาแล้วครับ ขาดอีกสองตัวอักษรครับ ตัว T กับตัว I นี่ตัวปราบเซียนเลยปะเนี่ย ผมเห็นขาดสองตัวนิ้วทีเลย โอเคครับ ด้านหน้ามีอีกสองตัวใช่ไหม รู้นะ รู้นะ ตัว T กับตัว I ปะล่ะ ไหนอะ ไหนไหนไหน ขอหน่อยสิ มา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  ปึ๊บ หาอย่างใจจดใจจ่อ ไม่เห็นเลยนะครับผม เรียกว่ารอบนี้เราอาจจะไม่มีดวงแม่เจ้า กรอบสายฟ้าหายไป โอ้โห เล่นกันงี้เลย โอ้โห เจอตัว N สองตัว ร้องไห้เลยดีกว่า อย่างนี้ไม่มีทางเลยครับ ที่จะวิ่งถึงคำว่า bonus time กรอบสายฟ้าก็หาย พลังงานลดลงเร็วขึ้น แม่เจ้า แถม โอ้โห แต้มหมดไปแล้ว โอ้โห ทำไมมันซวยอย่างนี้ โอเค มาแล้วครับ เกราะคืนมาแล้ว จะช่วยกู้สถานการณ์ได้บ้างไหม อือหือ เหรียญนี่ เรียกว่าร่อยอ่ะ หายไปหมดเลย ก็เกราะสายฟ้าเป็นเกราะที่ใหญ่กว่านะครับ ถ้าชนสิ่งกีดขวางเนี่ย ระหว่าง เยื่อหุ้มไออุ่นของคุกกี้เทพธิดา กับเกราะสายฟ้าก็เกราะสายฟ้าไปก่อนนะครับผม โอเค อีกนิดเดียวแล้วนั่นแหละ โอ้โห ขึ้นโบนัสโหมดหมีได้ครับ เฉียดฉิวมากๆเลย ขนาดเสียเกราะสายฟ้าไปนะครับ แถมไม่มีโบนัสลูกไฟด้วย แม่เจ้า อันนี้เกิดอะไรขึ้นกับรอบนี้ครับ ผมก็ไม่ค่อยทราบเหมือนกัน โอเคครับ เราพยายามเก็บแต้มออกไปเยอะที่สุด สองหมื่นสามพัน ยังไงครับ สองหมื่นสามพัน แบบนี้ครับ เจ้า ครีมเนี่ยของเราจะง่อยนิดนึงครับ เพราะว่าไม่มีแต้มสะสมจากคุกกี้เลมอนนั่นเองครับ ต้องใช้ตัวมันตัวเดียวเนี่ยแหละครับ จัดการ แต้มสะสมมีอยู่หนึ่งล้านเจ็ดแสน ดูซิจะใช้หมดรวดเร็วแค่ไหน ยังโชคดีครับที่สามารถขึ้น bonus time โหมดหมีได้เฉยเลย ขึ้นมาแบบงงๆครับ ครั้งนี้เราพยายามอย่าชนละกันครับ ยังพอมีลุ้นครับ เล่นดีๆก็ทำได้นะครับ แต่พี่บอยเนี่ย โอ้โห จะเล่นดีๆได้สักรอบหนึ่งเนี่ย ต้องพึ่งปาฏิหาริย์มากๆเลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูปาฏิหาริย์พี่บอยกันดีกว่า อือหือ ปาฏิหาริย์พี่บอย จะเกิดขึ้นแล้ว ยังไงยังไง โอ้โห มีเชียร์ลีดเดอร์ครับ อือหือ เด็ดยอด เด็ดยอด เด็ดยอดดอกไม้ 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 โอ้โห นั่นแหละครับ อือหือ จบไปแล้วนะครับ สองหมื่นหกพันเจ็ด สองร้อย กว่าๆยังไง ยังไง ยังไง ถึงแสนไหม ถึงแสนหน่อยสิ ปั๊บ อื้อหือ หนึ่งแสนเหรียญครับ อื้อหือ ทั้งที่เล่นก็พลาดอยู่นะครับ โอเคครับ ถือว่าสำเร็จภารกิจของพี่บอย จัดการ หนึ่งแสนเหรียญได้สบายๆเลย ด้วยสมบัติโกงๆ เล่นพลาดนิดหน่อย อ๋อ สวยสดงดงามครับ โดยคุกกี้รสเลมอน แล้วก็เพชรตะช่างเหรียญ วันนี้ผมทำได้แล้วนะครับผมเพื่อนๆ ก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจมาตลอดในที่สุดผมก็เก็บ หนึ่งแสนเหรียญได้แล้ว โอเคครับ มีอะไรเราก็มาเล่นกันลุ้นๆสนุกๆกันดีกว่า ผมก็ทำได้แล้วในที่สุด สบายใจ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปถัดๆไปได้เลย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผม สวัสดีครับ